ไอ้นางใหม่ไม่ต้องพูดอะไร
นี่ไม่บอกไม่อยากมาจะชวนเรามาทำไมเนี่ยฮะ
ก็เจ้าดื้อถือดีข้าจะเป็น ที่ต้องฉุดกระชากลากเจ้า
พี่เสียง เราไม่อยากจะรู้เลยนะ
ไปรับรางวัลเขาเลย
ขอบคุณมาก นะคะ ฉันก็หลับไป
บอกแล้วให้มาถึงก่อนให้มาถึงก่อน จะได้ออกไวๆให้ออก 6 ทุ่ม
เราไม่อยากจะรู้เลยนะ ว่ามีแต่เสนจะเป็นคนโหดร้ายและป่าเถื่อนได้ถึงขนาดนี้ พี่เสน จะจำคำพูดเราไว้เลยนะ ว่าโลกนี้ทั้งโลกมีเจ้าอยู่เพียงคนเดียวแล้วก็ เราจะไปจับเจ้ามาทำพันเด็ดขาด
ช่างต่างจากข้าอีกนะ ถึงจะมีผู้หญิงที่สาสวยมากน้อยสักเพียงใดข้าก็ไม่ต้องการ หวังก็อยากได้แต่เพียงเจ้ามาสืบพันธุ์และก็วันนี้
ตายแล้วช้าก่อนนะคะเสด็จพี่
เสด็จพี่จะทำอะไรเพคะ
ที่จะสั่งสอนนาง
ช้าก่อนนะคะเสด็จพี่จะทำอะไรน้อง
นี่เจ้าเป็นน้องข้าคนฝ่ายไหนเนี่ยฮะ
เราเรื่องนะ
ฉันขออยู่ตรง
ทองหยอดทองหยอด
ครับขอบคุณ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ
ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณขอบคุณมากครับ
ช่วยเราด้วยนะไม่ต้องกลัวนะจ๊ะเดี๋ยวจัดการให้
ตัวนางดื้อถือดี ที่จำเป็นที่ต้องทำแบบนี้
นางเหลืออีกเข่งหนึ่งนะ
พี่แต่เสด็จพี่เป็นผู้ชายนะเพคะนางเป็นสตรีผู้ชายที่ไหนกันเล่าที่จะชอบ ผู้หญิงที่ไหนกันเล่าที่จะชอบผู้ชายแบบนี้
ก็พี่หวานไม่เป็น
นี่
ทำได้ก็เพียงแข็งแรง
เดี๋ยวทองหยอดสาบานว่าหวานไม่เป็น
พอหวานไม่เป็น
เสด็จพี่เพคะเสด็จพี่ต้องการผู้หญิงคนนี้ใช่หรือเปล่า
ที่ต้องการ
ถ้าเสด็จพี่ต้องการเดี๋ยวหม่อมฉันจัดการให้เพคะ
ถามสักคำนางตัวนู้นจะพูดอะไรบ้างไหม
ว่าไง พูดสักหน่อยก็ได้
แม่เสด็จพี่หม่อมฉันแบบซีมาขับรถมาเร่งทั้งทางรถก็จะคว่ำตาย
เสด็จพี่เพคะ เสด็จพี่ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวหม่อมฉันจัดการให้นะเพคะ
เมื่อไหร่
คืนนี้เที่ยงคืนเพคะ
ได้ คืนนี้เที่ยงคืนที่จะรอเจ้าเพราะฉะนั้นพานางไว้พักผ่อนเรวดี
เพคะ
ข้าจะไปเป็นผัวเจ้า ไอ้ก้อย